สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาลองเล่น เป็นฝ่าย support กันบ้าง เห็นได้ข่าวว่าบิกิต ได้ buff มานิดๆหน่อยๆ ก็เลยจะมาลองเล่นดูกันนะผม เอาละครับผม อันนี้จะเป็นด่าน Control Point นะครับผม นี่ตีไปเคี่ยนไปลองฝึกเคี่ยนหน่อยนี่ตีตีตีทำไม ตีไปเรื่อยๆ เอาครับโอ้โห เอาอะไรเนี่ย เมื่อกี้กระโดดลงมาหายไปเลย ตีฮะตี ตี รู้สึกว่าตีแล้วก็มันจะฮิวหรือเปล่า
Enemy sighted. You can't hide. Need healing.
กระโดดหยอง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  โดดหยองหยองจะไปฮิว ฮันโซครับผม โอ้ยต้องรีบกลับไปช่วยแทงฮะ เอามันจะไปทางไหนเนี่ย โอ้ยเหมยกั้นมาอย่างนี้โอ้ย ไหวไหมดันออกไปดันช่วยเพื่อนออกไปโอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮิวก่อนฮิวก่อน ตีตีตีเหมยโอ้โหเหมยเกือบตาย โอ้ยตีดันไปฮิว โดนอะไรฆ่าวะอ๋อ ริปเปอร์ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ เล่น sup ก็จะมัวๆตัวๆหน่อย ไม่เกี่ยวเล่นอะไรก็มัวๆตัวๆเหมือนกันหมด เอาละรอก่อนครับรอแก๊ง เอาละครับแทงเราขยับเข้าไปใน point แล้ว เราต้องตาม ฮิวครับ ตีเข้าไปตี เหมยตีตีโอ้ยแข็งแน่นอนโอ้ย นี่มีตั้งหลายตัวมายิงกูคนแรก โอ้ยตายตานี้เดินเหนื่อย เรียกว่าเดินเหนื่อยครับผม เอาละครับกลับมา เข้า point ต่อโอ้ซาเลียเปิด ulti ไปฮะแต่ไม่รู้จะ combo คอมจอยอะไรกับใคร
Sending care your way.
เราได้พอยขยับออกมาตามแทง
Is not forgiving.
โอ้ยฮันโซเกือบตายฮิวไปก่อน ไอ้เปิดอันติมาเราเปิดอันติสวนครับตีตี ตีฮะตีตี เรียบร้อยฮะลามาตาฆ่าใครไม่ได้ เรียบร้อย พอยแรกทีมเราได้ไปครับผม
Score 1-0.
เอาละครับอันนี้ก็มาเริ่มกันพอยที่2ต่อได้เลยครับผม
2, 1. Round 2. Capture
ตีไป
objective.
เอ๊ะเพิ่งนึกออก ด่านนี้มันมีเหวนี่ว่า
We're here to be heard.
มีเหวก็เลยเปลี่ยนมาเป็นลูซิโอครับผมเผื่อจะผลักใครลงบ่อไปได้บ้าง เอานะขยับตามแทงฮะ
I need healing.
นี่เอ้ย จะล่วงไหมจะล่วงไหมเอ้ยหาวิธีผลักมัน โอ้ยโอ้ยจะตายเองหรือเปล่าโอ้ย หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนโอ้ย
To this beat.
เอาฮะ บูทฮิวให้โจรคู่ไป
Party time,
โอ้ยโอ้ย ลงไปไม่ลงโอ้ย ตายแล้ว ลงไปซะ
How's that for sound therapy?
เพื่อนเลือดเต็มแล้วก็ บูท speed ไปครับผม
Crank up the game.
ฮิวต่อครับฮิวเพื่อนต่อ แหมมันไม่เดินมาเลยนะเนี่ย จะพองจะผลักซะหน่อยผลักไปเอาไม่ลง เอ้ยมันเหนียวเหลือเกินโอ้ยเราจะลงฮะ อ้าวยิงมันตายไปได้ บูทฮิวขึ้นมาฮะเมอร์ซี่ยังไง เมอร์ซี่หนีไปได้ มอยล่า
Helden sterben nicht.
เมอร์ซี่เปิด ulti ชุบเพื่อนขึ้นมาครับผม
Pick it up, pick it up. I feel this in my bones.
โอ้ย
Amp up this beat.
มาบูทฮิวไปครับ โอ้โห โอ้ยซาเลียโดนดันนะต้องผลักออกมา ให้ซาเลียขยับนิดนึงโอ้ยเกือบตาย
Fire at will. I don't like to be counted.
โอ้ยมอยล่าติด อ้าวไปแล้ว พุ่งลงไปตาย
These beats are fire. My willpower is Get into this groove.
Over here.
เฮ้ย76มาย่อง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 อยู่ 76 อยู่
No one can hide from my sight.
นี่เพื่อนๆช่วยกันหน่อยอ๋อตายไปแล้ว โอ้โหเปิดอันติเข้ามาอย่างนี้ ตายไหม ตายไหม เอ้ายิง ยิงซ้ำมันไป ยิงมาโอ้ยได้ เอ้าล่วงไปแล้ว ได้เหงาเหงาไปหน่อยนะเพื่อนโอ้ยอันตีนี่มาอีกกดอันตีเราสวนชนะไปครับผมจบกันไปแล้วครับกับคลิปการเล่น support สนุกสนุกถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปแล้วจ้า